สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ตัวนี้ 50 ลิตร ตัวนี้ 24 ลิตรนะครับ คำถามอันดับแรกเลย ต้องถามเจ้าของที่จะซื้อก่อนนะครับว่า 1 เอาไปทำอะไร ตอนแรกอะผมอะคิดว่าถ้าผมเอามาสูบลม แล้วก็เอาเป่ากรองอากาศ แล้วก็เป่าทั่วไปเนี่ย ผมเลยเลือกไปที่ 50 ลิตร แต่ที่ไหนได้ 24 ลิตรก็พอแล้วครับ เพราะว่าเรามาเปรียบเทียบกันดูแล้วเนี่ย ลมที่ออกมามันสามารถ ทำงานพอที่จะเป่ามันนะครับ แต่ตัวเนี้ย 4,250 ที่ผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะ 6,500 นะครับ ต่างกัน 2,000 กว่าบาท ก็เลยคิดว่า ความจำเป็นจริงๆ สูบลม เป่า ธรรมดาใช้แม็กลมเล็กๆ แล้วว่าขัดลมเล็กๆ งานไม่ได้ใหญ่มากคือขัดเป็นจังหวะ สมมุติว่าขัดปื๊ด ปื๊ดขัดสักพักหนึ่งแล้วก็พักแล้วให้มันปั๊มขึ้นมา ตัวนี้ 24 ลิตรเพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าเราทำงานที่งานหนักกว่านั้นก็คือเราเป่าลม ต้องการลมแรงๆ แล้วก็นานๆนะครับ อย่างเช่นล้างห้องเครื่องแบบ หนักๆนะครับ แล้วก็ แม็กลมหรือว่าเป็น ตัวบูท เป็นตัวที่ขัดลมครับ ตัวนี้พอได้ครับ แต่ยังไม่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่า 50 ลิตรจะสุดแล้ว จริงๆอาจจะต้องมากกว่านั้นถ้าจะขัดลมนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยสองตัวนี้ทำงานได้ดีนะครับ เป่าสูบลม ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้พอแล้วนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ตัวนี้ ขยับไซส์ขึ้นมามันจะใช้ได้นานขึ้น เพราะว่ามันเป็นสองมอเตอร์ สามารถขัดได้นานกว่าเดิม แล้วก็เป่าลมได้นานกว่าเดิม ตัวนี้อาจจะต้องเป่าแล้วก็พัก เป่าแล้วก็พักนะครับ โอเค ก็พิจารณาเลือกกันได้นะครับ ว่าอันไหน ใช้งานยังไง ส่วนลมตัดที่ 8 บาร์เท่ากันนะครับ อัตราการปั๊มตัวนี้ปั๊มได้ดี ปั๊มได้เร็วกว่านะครับ เพราะว่ามัน 2 แรง 2 มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ 1 แรง นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ เป่ากรองอากาศ เป่าเครื่องธรรมดา เป่าโน่นนี่นั่นเล็กๆ แล้วก็สูบลมรถ4ล้อพอแล้วครับ น้ำหนักน้อยด้วย ใช้งานโอเคด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ ลองเลือกซื้อเลือกหาหรือว่าลองพิจารณากันได้ครับ ตัวนี้มีล้อนะครับ ผมยังไม่ได้ประกอบ มันเหมือนกันเลยครับ ผมยังไม่ได้ประกอบ โอเค ประมาณนี้ครับ มีอะไรก็สอบถามคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับพี่ ขอบคุณครับ